เมื่อคืนบ้านสวนจอมยุทธฝนตกนะ ประมาณสองชั่วโมงได้ ฝนตกหนักเลย ทางมันก็เลยเป็นแบบนี้เนาะ <laughs> บังเอิญตอนเช้าแม่แจ๊ดก็มีงานในเมืองด้วยสิ แล้วเราก็ต้องไปทำงานใช่ไหม สงสารเด็กคนนี้ไหม ดูที่เท้า ดูที่เท้า
เดินไม่ได้แล้ว
<laughs> ดูที่เท้าเขา โอ้ เออ
เป็นเกือบบูดเลยจ้ะ
<laughs> เอาเร็วๆจอมยุทธ
เขาเขาห่วงหวานแหไหมครับนี่
ไปไหนกันคะเนี่ย
นี่หวานแห
อ๋อหวานแห
เขาห่วงไหมครับ
แล้วเขาก็หว่านกันเป็นเดือนแล้วค่ะ
เออ ตัวเล็กติดขาเลยวันนี้
เอาเร็วๆจอมยุทธ เร็วๆใกล้ถึงแล้วอีกไม่กี่ก้าวถือมาลูกถือมา น่าสงสารไหม
ปลามันติดเลย
น่าสงสารไหมเนี่ยเด็กคนนี้
แม่ไปเอาให้หน่อยดิ